เพราะว่าลูกเณรก็ยังเรียนหนังสืออยู่ เวลาที่เหลือนี่สิขอให้ สามเณรโควิดเพิ่นเว้า แล้วก็สิให้เพิ่นเทศน์ม่วนๆให้ฟังจักบาท เพิ่นเทศน์ม่วน เพิ่นเว้าม่วน เพิ่นเป็นนักเทศน์ว่าซั่นเถาะ กำลังหัดเว้าหัดเทศน์อยู่ แต่ว่าก็ม่วนพอสมควร คันแม่นมีเงินก็จ้างนี่ เพราะว่า นี่คันทุ่มหนึ่งก็ต้องกลับวัดไปท่องหนังสือไปจำหนังสือ ให้มันสมควรแก่เวลา ขอให้พ่อออกแม่ออกบ้านของเฮามีความสุขความเจริญ ตั้งใจสิ่งที่เพิ่นเว้า ตั้งใจฟัง ตั้งใจเฮ็ด ตั้งใจ ในสิ่งที่ต้องการ ขอ บรรยายธรรมจบลงเพียงแค่นี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล
อยู่ง่ายๆไม่วุ่นวายอยู่อย่างพระ อยู่เพื่อลดอยู่เพื่อละเพื่อศึกษา อยู่กับธรรมตามทางพระสัมมา อยู่อย่างต่ำแต่สูงค่าเนื้อนาบุญ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นพระบรมครูของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ขอนอบน้อมแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้เป็นเนื้อนาบุญของเรา พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ขอโอกาส ท่านเจ้าอาวาสวัดนวลจันทร์ เจ้าอธิการกังวานจารุวรรณโน และขอโอกาส ท่านอาจารย์มหานฤทธิ์นริสโร และขอโอกาสพี่เณรทุกๆรูป และก็ขอเจริญพร โยมพ่อโยมแม่ ชาว วัดนวลจันทร์ชาวบ้านดอนหันสุขุสุคน มื้อนี้ ก่อนสิเว้าก็สิขอแนะนำตัวเว้าเรื่องเว้าเล่า ที่ไปที่มาของลูกเณรก่อนลูกเณรนี่ชื่อจริงชื่อว่าสามเณรโกวิทศรีลาภรณ์ชื่อเล่นชื่อว่าเณรโก ภูมิลำเนาบ้านเดิมก็อยู่ที่บ้านสามหนองตำบลบัวตูมอำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดตั้งใหม่ มาไกลเติบอยู่200กว่ากิโลคือกันล่ะคือยังเพิ่นนั่นล่ะ ติดชายแดนคือกัน มีน้ำโขงแม่น้ำโขงกั้นเมืองบั้งไฟพญานาค พญานาคเป็นสิ่งเคารพบูชาสิ่งที่เขาเจ้าเชื่อถือทางนั้น เมื่อนี้ ก็ได้มีโอกาส มาเว้าหัวข้อธรรมะสู่แม่ออกแม่ออกพ่อออกแม่ออกฟัง เพิ่นว่ามามื้อนี้บ่มีหยังมาต้อนหมู่เจ้าแล้ว มีแต่คำเว้าคำกล่าวเทศสอนของพระพุทธเจ้ามาฝากสู่อ้อมจิตใจของผู้พ่อญาติแม่โยมสู่ผู้สู่คน ลูกเณรก็เพิ่งจะมาอยู่วัดธาตุมาหัดเว้าหัดจา ถ้ามีอันใดขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัย ปุพเพจกตบุญญตา ปุพเพจกตบุญญตาเนี่ย คือหยัง คือการทำบุญมาครั้งแต่ก่อน เคยทำบุญมา อุปมาได้ง่ายๆ อุปมาง่ายๆการทำบุญของเฮาเนี่ย มันเป็นผลได้ในศาสตร์นี้คือจั่งเฮาปลูกบักฮุงก็ได้ อุปมาคือการยกตัวอย่างเปรียบเทียบ ปลูกบักฮุงไว้ได้เบี้ยบักฮุงมาปลูกไว้ เฮาสร้างแล้วเด้เฮาปลูกไว้แล้วซ้ำเฮาสร้างเหตุว่ามันต้องเกิดเป็นผลพอท่านโดนมามันได้รับการบำรุง มันก็ย่อมเกิดดอกออกผล ให้เฮาได้กิน ก็คือการสร้างบุญทำบุญของเฮา เป็นสิ่งที่เกื้อหนุนให้เฮา เกิดมาในภพนี้ชาตินี้ชาตินี้พบแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่งามร่างอิ่มใจบ้างต้องอิ่มธรรมนำเกื้อหนุนอิ่มอะไรก็ไม่สู้อิ่มการุณอิ่มใจบุญอิ่มธรรมนั้นเลิศในโลกาอิ่มเข่าอิ่มได้เพียงข้าวเดียวเท่านั้น กินข้าวไปจักน้อย จักน้อยแบบย่างเล่นจักน้อยแน่จักน้อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่หิวขึ้นมาแล้วบกเบิดแล้ว แต่ทำบุญสร้างบุญไป เช่นยามเฮาให้ทาน เฮาให้ทานนี่สังเกตเบิ่งจิตใจสิใสห้องๆดังแสงไฟฟ้าเพิ่นว่า อุปมากันง่ายๆดังแสงไฟฟ้าดวงจิตใจนี่สิใส ในขณะที่การให้นั่นดวงจิตใจใสน่ะเอิ้นว่าบุญ ก็สิเว้าคุณสมบัติของบุญสากล คุณสมบัติของบุญนี่คือหยัง คือคุณของบุญ ประโยชน์ของบุญ มีอยู่ทั้งหมด8ข้อ ข้อที่1คือทำให้กาย ให้วาจาให้ใจเฮาสะอาด บ่ผิดบ่เพี้ยนในธรรม บุญเฮาสร้างบุญ แล้วก็ข้อที่2ก็คือนำความสุขมาให้ ผู้ใดปฏิบัติธรรมผู้ใดรักษาศีล บ่มีความทุกข์เพราะว่าปฏิบัติถูกต้องเห็นว่าข้อนี้ละเฮ็ดไปแล้วเกิดผลแก่เจ้าของในทางที่ดีก็ควรสิจะทำข้อนี้เฮ็ดไปแล้วบ่ดีก็ควรสิจะละเว้น การเห็นดังนี้เอิ้นว่าสัมมาทิฏฐิ เมื่อเฮาเห็นจังซี่แล้วเฮาก็จังได้พากันมา รักษาศีลมาฟังธรรมเจริญจิตภาวนา การรักษาศีลได้ เป็นบุญ ในข้อที่สองในบุญกิริยาวัตถุ10คือศีลไม เหตุที่จะเฮ็ดให้เกิดการรักษาศีลได้ เริ่มต้นของคุณธรรมพระพุทธเจ้าสรุปว่า สติคือแม่บทธรรมคำสั่งสอนทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่แสดงไว้ แต่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามากกว่านั้นก็มีแต่เพิ่นบ่ทรงแสดง เพราะว่าเพิ่นว่าเหลือวิสัยที่มนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาของเฮาสิสามารถรู้ได้ตามทันเพิ่นเอาแก่นธรรมสาระธรรมมาเว้าสู่เฮาฟังมาแสดงสู่เฮาธรรมมาแสดงสู่เฮาฟัง สาระธรรมในที่นี้คือสติ สติเป็นแก่นของศาสนา บุญนี่ เฮาเฮ็ดไปแล้วเฮาบ่ได้เดือดร้อนใจเฮ็ดไปแล้วก็อยู่สำบายบ่มีผู้ใดว่าให้บ่มีผู้ใดเกลียด บ่มีผู้ใดเครียดมีแต่คนชื่นชมยินดีนั่นก็เลยว่านำมาซึ่งความสุขบุญจะติดตามเฮาไปได้ตลอดชาติบ่ว่าสิเป็นภพนี้หรือภพหน้าบางคนอาจจะสงสัยพญาติแม่โยม สงสัยว่า อดีตชาติมีบ่อนาคตมีบ่ มันสิมีบ่บ่เคยเห็นจักเที่ยตั้งแต่เกิดมาคิดว่าจั่งซี้ ปัจจุบันเพิ่นเคยอุปมาไว้ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้วพระกุมารกัสสปะ อุปมาให้พระเจ้าโกรพยะพ่อใหญ่นี่บ่เชื่อบาปเป็นพระราชาบ่เคยเชื่อบุญเชื่อบาปสมณะขี่ตัวพระเณรขี่ตัวอยากได้อันนั้นอันนี้ขี่ตัวบ่ออกไม่ออกญาติโยมว่าบาปบุญมีจริงว่าภพหน้าชาติหน้ามีนรกมีสวรรค์มีเราบ่เชื่อ เราบ่เชื่อแล้วบัดทีนี้พระกุมารกัสสปะสิไปซอยโปรดเรา ก็เลยบอกว่า มหาบพิตรจังไหนจังเว้าจังสั่น เจ้ามีความคิดจังไหนเจ้าจังเว้าจังสั่นเพิ่นก็เลยว่ามันแม่นบ่กะสั่นซุมื้อนี้เห็นบ่อดีตชาติเห็นบ่อนาคตเห็นบ่ มันก็แม่นอยู่ความเจ้าเว้าแต่ว่าความจริงนี่ บ่สามารถบางอย่างบ่สามารถให้เห็นรูปได้ต้องใช้อุปมา เพิ่นว่า เมื่อวานนี่มีบ่มีพระเจ้าค่ะมีเพิ่นว่า มีแม่นบ่เมื่อวานนี่มี อดีตชาติก็ต้องมี มื้ออื่นเช้ามีบ่ มี อนาคตชาติก็ต้องมีบาปและบุญก็มีคือกันเพิ่นพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสในบทธรรมบทบทหนึ่งว่าทุกขาชาติปุณปุนังการเกิดนี่เป็นทุกข์เพิ่นว่า ต่อมาก็สิได้เว้าเรื่องบุญนี่มีย่อๆมี3ก็คือการทำทานคือทั่วไปบ้านเฮาก็รู้จักอยู่ก็เว้าย่อๆเพื่อการกระทัดรัดเวลาเราก็สิได้ฟัง เทศน์ และทำนองเสียงอีสาน สองก็คือการรักษาศีล การรักษาศีลนี่สิเว้านิทานหนึ่งสู่ฟังสั้นๆดอกแต่ว่าได้ใจความ การรักษาศีลพ่อแม่ญาติโยมก็สิรู้จักมาแล้วเพราะว่าพวก พี่เณรหรือว่า ลูกเณรเพิ่นก็ได้บรรยายสาธกเว้าสู่ฟังหลายคนแล้วต่างมีความเข้าใจแจ่มชัดแล้ว ก็สิเสริมด้วยนิทานบทหนึ่งว่า มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีแม่ยายศรีกับแม่ยายมีเป็นหมู่กัน